สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ฟาร์มนะคะ มาดูความเรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะมาเลือกวัวให้กับท่านด็อกเตอร์นะคะ ท่านด็อกเตอร์ธีรชัยนะคะ อยู่ ม.ขอนแก่นนะคะ ท่านสนใจตัวแม่ท้อง แต่ว่าตัวแม่ท้องก็ปล่อยก่อนไปหมดแล้ว ก่อนที่ท่านจะแจ้งมานะคะ ตอนนี้ก็เหลือลูกวัวหย่านมนะคะ ในคอกนี้ คอกนี้จะเป็น F2 กับ F3 นะคะ ท่านมีความประสงค์ที่จะอยากได้สามตัวนะคะ ก็มีตัวเลือกให้ท่านนะคะ มี F3 ทั้งหมดอยู่ในนี้ก็สี่ตัวนะคะ แต่ว่าสี่ห้าตัว แต่ว่าท่านจะเอาสามตัวนะคะ ก็มีตัวเลือกอยู่ระหว่างลูกหย่านมนะคะ กับแม่สาว แม่สาวที่เราผสมแล้วเราไม่มั่นใจว่าท้องก็เลยต้องรอก่อนนะคะ ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็ผ่านการผสมมาแล้ว แต่ว่าเป็น F2 นะคะ ไม่ใช่ F3 นะคะ เป็น F2 ตัวนี้ค่ะ เป็น F2 อยู่ในนี้สี่ตัวนะคะ ก็มีตัวเลือกเหมือนกัน ก็คือเลือกได้สามตัวนะคะ เพราะว่ามีในช่องนี้สี่ตัว ก็ท่านแจ้งความประสงค์ว่าอยากได้ต้นเดือนนะคะ ก็ต้องรอเช็ครอบอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อยากได้วัวติดท้องไปให้ท่านด้วยนะคะ ถ้าได้วัวติดท้องก็จะได้ไม่ต้องเอาลูกวัวหย่านมนะคะ ก็รอก่อนนะคะท่าน ค่ะ สวัสดีค่ะ